The Dew Story. เล่าไปเรื่อย
สวัสดีครับ ผมดิวเอชข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ EP นี้นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้แล้วกันนะครับ ชื่อเรื่องนะ 3C ที่คุณต้องมีสำหรับโลกแห่งการทำงานในยุคนี้นะฮะตอนแรกจะใช้คำว่ายุคใหม่ไม่ยุคใหม่ละยุคนี้เลยนั่นแหละนะ ก็กลับเข้ามาเรื่องเดิมเนาะคือผมชอบเลข3นะเล่าอะไรทีนึงเนี่ยมักจะพยายามโยงให้มันได้3เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 3C มีอะไรบ้าง จริงๆผมว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ยากนะ เป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ แล้วก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกคนรู้แหละ เพียงแต่ว่าเราได้ทำมันหรือเปล่า หรือว่าเราหลงลืมอะไรไปบ้างหรือเปล่านะครับอ้าวเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ 3C ที่ว่านี้มีอะไรบ้างนะครับ C ตัวที่1นะผมใช้ว่า communication นะก็คือการสื่อสารเนี่ยแหละ การสื่อสารสำคัญยังไงฮะ หลายๆ ครั้งนะที่ผมมักจะพูดนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยนะเราสื่อสารกันบนแชทเนี่ยเยอะกว่าการพูดคุยกันนะแล้วบนแชทเนี่ยมันไม่รู้ถึงอารมณ์ มันไม่รู้ว่าคนที่กำลังพิมพ์แชทตรงนั้นมาเนี่ยมีอารมณ์อะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ทีนี้มันเป็นยังไงมายังไงไอการสื่อสาร จริงๆแล้วการสื่อสารเนี่ยมันมีความสำคัญอยู่2เรื่องนะเรื่องที่1คือเรื่องของการฟังนะครับเขาบอกว่าเวลาที่เราฟังเนี่ยเราฟังอย่างตั้งใจฟัง หรือเราฟังเพื่อที่จะสวน <laughs> คือเราฟังเพื่อที่จะตอบโต้นั่นเองนะครับ ทีนี้มันต่างกันยังไงล่ะ ถ้าเราฟังอย่างตั้งใจฟังเนี่ยมันจะเกิดการฟังอย่างแท้จริง คือฟังทุกคำ ฟังอย่างตั้งใจ เอาทุกคำมาทำให้เราเข้าใจก่อน และเราค่อยดูว่าเราจะตอบโต้แบบไหน หรือเราจะสวนกลับในแบบไหน หรือจริงๆ ถ้าฟังคำว่าตอบโต้กับสวนกลับแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยดีก็คือเราจะสื่อสารกลับในแบบไหน เพราะว่าไอการฟังแบบที่ฟังไม่ครบเนี่ยนะเขาเรียกว่าสำนวนไทยหรือสุภาษิตไทยก็มีอยู่แล้วนะครับว่าฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับไปกระเดียดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าถ้าเราเมื่อไรที่เราฟังเพื่อที่จะตอบโต้เนี่ยในระหว่างที่เราคิดว่าเราจะตอบโต้ยังไงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้ฟังนะพอเราไม่ได้ฟังปุ๊บคราวนี้เราฟังไม่ครบละพอฟังไม่ครบก็เกิดปัญหาขึ้นแล้วล่ะครับคราวนี้นะ ก็ง่ายที่สุดก็คือฟังให้ครบก่อน แล้วค่อยมาคุยกัน แล้วค่อยบอกเขาออกไปว่าไอ้สิ่งที่เราฟังมาเนี่ย สิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยมันคือแบบนี้ใช่ไหมเราเข้าใจแบบนี้ถูกไหม และในความคิดเห็นเราเนี่ยเป็นแบบไหน นี่คือเรื่องของการฟังนะซึ่ง ผมว่าเรื่องนี้ผมก็ให้ความสำคัญเลยแหละเรื่องของการฟัง อีกอันนึงที่ณปัจจุบันนี้ที่มันมากระทบกับเรื่องของการฟังก็คือว่า เทคโนโลยี เพราะว่าเราไม่ค่อยปล่อยวางจากโทรศัพท์มือถือนะครับและโทรศัพท์มือถือเนี่ยมักจะเป็นตัวที่ทำให้เรา วอกแวก นะ ไม่ได้จดจ่อไม่ได้โฟกัสไม่ได้มีสมาธิกับสิ่งที่เราควรจะต้องฟังเท่าที่ควร บางครั้งบางทีเนี่ยสังเกตดูครับนะสังเกตตัวเราเองเนี่ยเราฟังอะไรไปสักพักหนึ่งเอ๊ะ หยิบโทรศัพท์มือถือมาเล่นละ หยิบโทรศัพท์มือถือมาไถไถไถอ้าวลืมฟัง ลืมฟังเสร็จฟังไม่ครบเหมือนเดิมได้ข้อมูลไม่ครบแล้วก็ไปคิดเอาเองพอคิดเอาเองปุ๊บส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะผิดมากกว่าถูกนะครับนี่แค่เรื่องการฟังนะครับถ้าไงคุณลองฟัง EP นี้ แล้วคุณลองไปพิจารณาดูว่าเอ๊ะมันใช่อย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับทีนี้ พอฟังเสร็จปุ๊บนะการสื่อสารเนี่ยมันก็ต้องมีการสื่อออกไปนะการสื่อออกไปก็เอาง่ายๆก็เป็นการพูดคุยการเขียนการอะไรต่างๆนานานะครับถ้าเราจะไปที่มุ่งเน้นไปที่การพูดคุยเนี่ย บางครั้งบางทีถ้าเราลองสังเกตตัวเองนะ เรามีความต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเราต้องการจะสื่อสารอะไรออกไปสักอย่างหนึ่งเนี่ย เรามักจะไม่ได้สื่ออะไรกันไปตรงๆผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นวัฒนธรรมแบบคนไทยหรือเปล่านะครับเพราะว่าคนไทยเราเองเนี่ย เรามีความเกรงใจค่อนข้างเยอะเราก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรตรงๆก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับบางคนที่พูดตรงโดยที่เขาไม่ได้คิดอะไร นะเพียงแต่ว่าการพูดตรงเนี่ยมันทำให้เข้าใจได้ง่ายแต่บางครั้งเนี่ยมันทำให้อารมณ์ขึ้นได้ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อีกอันนึงที่ผมเลยมองว่ามันสำคัญเนี่ยก็คือการพูดแบบตรงไปตรงมา แต่ตรงไปตรงมาเนี่ยนะด้วยวัฒนธรรมคนไทยที่มีความอ่อนน้อมแล้วก็มีความ เรียกว่าอะไรเดียเคารพอะนะเคารพนบนอบเนี่ย เราก็ต้องดูเลยว่าไอ้การพูดตรงของเราเนี่ยจะพูดตรงแบบไหนดีล่ะที่มันไม่ไปกระทบกระเทือนผู้ที่ได้ฟัง อันนี้เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะ ถามว่าผมมาเล่าให้ฟังเนี่ย ผมทำได้ 100% ไหม สารภาพตามตรงครับว่ายังไม่ 100% แต่ก็อยู่ในขั้นตอนการฝึกแล้วก็ง่ายที่สุดคือเวลาที่จะพูดเรื่องอะไรตรงๆเนี่ยผมมักจะบอกกับคนที่เขากำลังจะ ได้รับสารจากผมเนี่ยผมว่าผมขออนุญาตพูดให้มันตรงประเด็นไปเลยทีเดียวแล้วกันนะครับไม่ได้มีอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าไม่อยากพูดอ้อม อยากพูด บนสารที่ต้องการจะสื่อเนี่ยเพื่อให้มันกระชับและเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะซึ่งถ้าผมเข้าใจอะไรผิดเนี่ยก็ขอโทษด้วยผมก็มักจะใช้คำพูดแบบนี้เพราะว่า ผมว่ามันทำให้เราง่ายดีอะนะชีวิตเรามันง่ายขึ้นนะครับเพราะอันนี้คือเรื่องของการสื่อสารมี2เรื่องคือการฟังและการสื่อออกไปไม่ว่าจะเป็นจะพูดหรือจะเป็นเขียนอะไรก็แล้วแต่อีกอันนึงแถมให้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นผมไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดนะแต่ว่า ในการทำงานในองค์กรเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับพอเราทำงานในองค์กรที่เป็นอินเตอร์เนี่ยเราก็มักจะส่งอีเมลกันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ คือไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเนี่ยเรามักจะส่งอีเมลเป็นภาษาอังกฤษ ประเด็นก็คือว่า ถ้าเราภาษาอังกฤษยังไม่แข็งแรง แล้วสารอันนั้นเนี่ยมันมีความ ละเอียดหรือมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดทำให้การเข้าใจผิดเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้ผมเลือกที่จะใช้การสื่อสารอีเมลเป็นภาษาไทยเลยถ้าผมคุยกับคนไทยเนี่ยถ้าดูแล้วมีแนวโน้มว่าจะทำให้เข้าใจผิดกันได้มากขึ้นเนี่ยผมจะเขียนอีเมลเป็นภาษาไทยหรือโทรไปคุยกับเจ้าตัวเลยครับนะง่ายที่สุดเลยแบบนี้พอคุยเสร็จปุ๊บแล้วค่อยทำอีเมลตามหลังอีกทีหนึ่งจะได้เข้าใจตรงกันนะนี่คือตัว C ตัวแรกครับคือ communication นะ C ตัวที่2เนี่ยผม ให้ มันคือ collaboration นะเพราะว่า ไอการทำงาน ข้ามสายงานการทำงานเป็นทีมนี่แหละ collaboration คือการร่วมไม้ร่วมมือนะครับมันมีทั้งการทำงานเป็นทีมในหน่วยงานเดียวกันต่างหน่วยงานกันต่างแผนกกันต่างองค์กรกันต่าง หลากหลายอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่ง คือคนเราจะโตได้เนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าลมใต้ปีกอะนะมันต้องมีทีมงานมีคนช่วยนะครับ เราโตด้วยตัวคนเดียวได้ไหมทำได้แต่ว่าถ้ามีคนช่วยมันก็ดีกว่าทีนี้พอการที่มีคนช่วยแล้วดีกว่าเนี่ยมันก็เลยต้องทำงานร่วมไม้ร่วมมือกับคนอื่น ทีนี้พอร่วมไม้ร่วมมือกับคนอื่นนะครับมันก็เลยเกิดคำว่า give and take นะ give and take คืออะไรก็ให้ก่อนที่จะได้รับนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยเราคาดหวังที่จะได้จากคนอื่นโดยที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะให้อะไรเขาไปบ้าง นะครับลองเปลี่ยนใหม่ นะถ้าเราอยากได้ความร่วมไม้ร่วมมือจากเขาเราเคยให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับเขาก่อนบ้างหรือเปล่า นะ มันเคยมีคนพูดนะแบบประมาณว่าเรื่องของธนาคารออมใจอะนะเวลาที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับใครเนี่ยเขาเหมือนกับว่า คนคนนั้นเนี่ยเหมือนเป็นธนาคารแล้วเราก็ไปเปิดบัญชีธนาคารไว้กับเขา และเราก็สะสมใจ ไว้ในบัญชีของเขาการสะสมใจคืออะไรก็ช่วยเหลือเขาเข้าใจเขา ให้เขาไม่ได้ให้เงินนะให้อะไรก็ไม่รู้แหละที่ควรจะให้อะนะ คือมันเป็นการสะสมเอาไว้พอมันเป็นการสะสมบัญชีออมใจเอาไว้เนี่ย คุณอาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนในเร็ววันหรอก แต่วันใดวันหนึ่งอ่ะผลตอบแทนนั้นมันอาจจะกลับมาในรูปแบบไหนคุ้มทุนหรือเปล่าผมไม่ค่อยอยากให้คุณคาดหวัง เพราะว่าคาดหวังแล้วมันมักจะผิดหวังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้ไปก่อนผมเชื่อนะว่าเมื่อไรที่เราให้โดยที่ไม่ได้คิดอะไร เดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะได้แบบที่ไม่ต้องคิดอะไรเหมือนกันนะครับ ลองไปพิจารณาดู collaboration นะ keyword สำคัญก็คือ give and take ให้ก่อนที่จะได้รับนะครับ ให้โดยที่ไม่คาดหวัง ลองไปดูว่าเอ๊ะในสถานการณ์แบบไหนเราจะทำแบบนี้ได้บ้าง แล้วมัน work หรือไม่ work นี่คือตัวที่2 คือ C ตัวที่2นะครับ C ตัวที่3 ผมว่าตัวนี้สำคัญ คือ commitment นะ commitment เนี่ย คือการรักษาคำมั่นสัญญา นะครับ การทำงานในสมัยนี้เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ เพราะเราต่างเชื่อกันว่า แต่ละคนมีหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเอง และคาดว่า คนเหล่านั้นจะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบนะครับ เหมือนกันฮะเราคาดหวังคนอื่นแบบไหนคนอื่นเขาก็คาดหวังกับเราคล้ายๆกันเนี่ยแหละนะทีนี้ อ่ะผมก็แยกมาเป็น2ประเด็นอีกสำหรับคำว่า commitment เนี่ยนะ commitment ที่สำคัญเนี่ยอันที่1เลยคือ commitment นะคำมั่นสัญญาที่เรามีต่อผู้อื่น เราบอกเขาไว้ว่าเราจะส่งงานเมื่อไหร่ เราทำได้ตามนั้นหรือเปล่า เราบอกเขาไว้ว่าเราจะทำอันนี้ให้เราได้ทำตามนั้นหรือเปล่า หรือเราก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกนะแค่นี้นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเลทนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ไอ้คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยเสียหายมาเยอะแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย commitment ตัวแรกคือ commit กับผู้อื่น commitment ตัวที่2ก็สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือ commit กับตัวเราเอง นะ เราเคยรักษาสัญญา ในสิ่งที่ เราบอกกับตัวเองไหม ง่ายที่สุดเลยนะอันนี้ยกตัวอย่างแบบง่ายๆเห็นภาพง่ายๆนะครับ เรื่องการลดน้ำหนัก นะหลายๆคนนะผมน่าจะเคยพูดไปนะบอกว่ามีคนถามว่าวันไหนที่คนจะไปออกกำลังกายมากที่สุดนะครับ หลายคนก็ตอบมาวันจันทร์วันอังคารสรุปแล้วไม่ถูกเลยนะครับวันที่คนจะไปออกกำลังกายมากที่สุดก็คือวันพรุ่งนี้นะ มันก็ตลกตลกนิดนึงนะถ้าใครฟังตอนนี้แล้วอยากจะขำผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือไอ้เรื่องแบบนี้คือมันไม่เกิด commitment กับตัวเองไง เวลาที่เราบอกว่าเราจะลดน้ำหนักเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเราจะลดน้ำหนักแล้วนะเย็นนั้นเพื่อนมาชวนไปกินหมูกระทะอ้าวเดี๋ยวเริ่มพรุ่งนี้แล้วกัน วันพรุ่งนี้อ้าวเพื่อนชวนไปกินกาแฟไปกินขนมอ้าวเดี๋ยวเริ่มอีกวันหนึ่งแล้วกันเนี่ยมันคือการไม่มี commitment กับตัวเองถ้าย้อนกลับมาดูเรื่องงานเนี่ยเฮ้ยเราเคย commit กับตัวเองไหมว่าเฮ้ยปีนี้เอาจริงเว้ย ปีนี้เนี่ยจะต้องโตให้ได้ปีนี้จะต้องก้าวหน้าให้ได้ แล้วเราบอกตัวเองหรือเปล่าว่าไม่เป็นไรนะปีนี้มีต้อง12เดือนตอนนี้ผ่านมา4เดือนแล้วโอ้ยเหลืออีก8เดือนทัน ผ่านไปอีก2เดือนโอ้เหลือ6เดือนยังทันสุดท้ายผ่านไปจนเดือนถึงเดือนพฤศจิกาธันวาโอ้ปีหน้าแล้วกัน <laughs> นะมันก็เลยไม่เกิด commitment กับตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพูดโดยสรุปรวมๆนะ 3C ที่เราควรจะต้องมีในโลกของการทำงานยุคนี้เลยยุคปัจจุบันนี้นะครับอันที่1ก็คือ communication นะสื่อสารให้ดีฟังให้ได้ศัพท์นะ ไม่ต้องจับไปกระเดียดฟังให้ครบฟังให้ได้ศัพท์ฟังให้ได้ข้อมูลครบทุกอย่างแล้วค่อยสื่อสารออกไป นะครับแล้วสื่อสารลองพยายามสื่อสารแบบตรงไปตรงมามันจะย่นระยะเวลาคุณไปได้เยอะพอสมควร นะ collaboration พูดถึง give and take ธนาคารออมใจนะครับให้ก่อนที่จะได้รับให้โดยที่ไม่คาดหวังนะครับ โทษที collaboration เนาะ collaboration อันแรก communication อันที่2 collaboration อันที่3ก็คือ commitment การรักษาคำมั่นสัญญาที่มีให้กับผู้อื่นและตัวเองผมว่าคุณทำ 3C เนี่ยคุณรุ่งแน่นอนนะไม่เชื่อ ต้องลองดูฮะนะไม่อยากจะบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่ใช่ฮะไม่เชื่อต้องลองดูแล้วเราค่อยมาอัปเดตกันก็ได้ว่า work หรือไม่ work นะครับ EP นี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยว EP หน้าเรื่องอะไร ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสวัสดีครับ เพราะว่าคุณคือคนสำคัญผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อยสวัสดีครับ